แล้วรู้สึกไงเจอเพื่อนมาเซอร์ไพรส์วันนี้
ก็ ดีนะ
ตกใจเล็กหน่อย
ใช่ครับเพราะว่ามาเจออีกทีเป็นเป็นตำรวจแล้วอะ
จำได้ป่ะ
แรกผมมองมองมันมืดนะมองไม่ค่อยเห็นนะแล้วแกะกุ้งขึ้นมาก็เล็งอยู่ว่าใคร
ครับ ว่าใช่หรือเปล่า เขาโทรมาลุงไม่รู้ว่าคือใครไง อ๋อ อ๋อเราไปเป็นทหารส่วนเพื่อนเป็นตำรวจ
ครับ ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เองดีใจแล้วเพื่อนมาหาเขาโทรบอกเอ่อโทรบอกลุงว่าผมมาไปหาเราที่ไอ้ศาลาที่เรานอนอยู่อะ
ใช่ครับ
ไปแล้วไม่เจอบอกโอ้น้องไม่ลุงเลยบอกว่าน้องมาช่วยงานที่ร้านเขาก็มาอีกนะตามมาถึงร้านเลย
ใช่ครับ